โอ้โห เมฆหรือหมอกไอ้ท่องเอ้ยท่องเอ้ย
หมอกหมอก หมอก
สำบายดีพี่น้องทุกท่านเด้อสวัสดีพี่น้องอีกทีหนึ่งนะฮะการเดินทางของบ่าวโบ้กับบ่าวทองวันนี้เราจะเดินทางข้ามไปอำเภอเด่นชัยเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยจะเก็บภาพบรรยากาศของตอนที่ข้ามเขาเนี่ยข้ามภูเขาเขาพลึงนั่นเองอ่า นี่คือ ประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะนี่คือภูเขานะจะเห็นเมฆหมอกด้านบนเนี่ยซึ่งจะมีฝนตกอีกจักหน่อย ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านน้ำไคลใต้พี่น้องเอ๋ยเนี่ยอยู่ในเขตของจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะ ด้านหน้าของบาวโบก็ถือว่าเป็นเส้นทางขึ้นภูเขาและสิ่งหนึ่งที่บาวโบจะ เก็บภาพบรรยากาศฝากตอนทุกท่านนั่นคือเส้นทางขึ้นไปเขาพลึงนั่นเองว่าจะเป็นเส้นทางแบบใดตื่นเต้นขนาดใดและก็มีอีหยังเนาะเพราะว่าหลายๆเทื่อที่บาวโบเคยผ่านถนนเส้นนี้นะก็โดนแล้วแหละบ่ได้มามื้อนี้ก็มีโอกาสเทื่อนึงอีกก็จะเก็บภาพบรรยากาศความตื่นเต้นของเส้นทางที่ตัวเองผ่านไปเนาะเส้นทางเขาพึ่งเนี่ยเขาขุนตาลแม่นบ่พี่น้องเอ๋ยเนี่ยก็จะผ่านเส้นทางนี้คือกันเด้ โอ้โห จังหวัดอุตรดิตถ์ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่มี หมากทุเรียนนะฮะลับแลพี่น้องเอ๋ยเนี่ยเป็นผลผลิตที่ขึ้นชื่อเนี่ยนอกจากจังหวัดระยองมีทุเรียนแล้ว อุตรดิตถ์ก็มีทุเรียนนำเด้ไอ้ทองเอ๋ย
แม่นบ่
แม่น
ปาดโถ่
เจ้าเบิ่งถนนน่ะนาย นี่คือถนนเด้เนี่ย บ่แม่นสนามฟุตบอลเด้อ้าย รับชมเพื่อความบันเทิงกันแล้วกันทางผู้ชมเอ๋ยสองพวกเราสองคนก็ถือว่าบ่เก่งในเรื่องราวบ่เก่งในข้อมูลก็อาศัยการเดินทางและก็อาศัยภาพเหตุการณ์เนี่ยเป็นการเฮ็ดคอนเทนต์ในการเดินทางของพวกเราสองคนเนี่ยโฟกัสไปที่ความตื่นเต้นและก็สิ่งที่บ่เคยเห็นของหนุ่มลาวบ่าวทองและก็บ่าวโบกันแล้วกันให้พี่น้องได้เห็นและก็สัมผัสทุกๆเส้นทางที่พวกเราบ่เคยเห็นที่พวกเราอาจจะบ่เคยไปอาจจะเป็นครั้งแรกของบ่าวทองก็ว่าได้นี่คือเส้นทางของคนไทยเนาะพี่น้องเนาะเส้นทางสี่เลนนะครับไปแล้วครับสองฝากฝั่งเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว โอ้ยอ้ายทองเอ๋ยเส้นทางขึ้นภูเขาเมืองไทย
เขา สุดยอดอีหลี
เบิ่งที่ละอ้ายบ้านผู้คนเนี่ย
เออ
อยู่ในซอกไหล่เขาเนี่ย
แต่ว่าอยู่จั่งซี้นี่โอ้ บรรยากาศนี่ดีเดะนี่
อย่าฝนตกเลยอ้าย
ฮะฝนตก
น้ำสิบ่ท่วมบ่
บ่ท่วมแหล้วฝนตกน้ำก็ไปตามร่องตามอันนั้น
เอาน้ำก็มาตามไหล่เขาไหล่ภูนี่อ้าย
มันก็ไปตามร่องของมันนั่นล่ะเพราะว่าเราบ่ได้ตันทางมันเดะ
อ๋อ ไปตามห้วยตามทางน้ำไหลว่าซั่นเนาะ
แม่น แม่น
หามาแห้งก็บ่ทันคือกันเนี่ยอ้าย
ก็แม่นอยู่ถ้าถ้าเกิดว่ามันตกหนักตกแรง อาจจะเกิดดินสไลด์ก็เป็นไปได้เดะนะ ก็เป็นตาย้านอีกอย่าง
โอ้โห อ้ายเบิ่งอ้ายเบิ่งด้านบนเป็นเมฆหมอกอ้าย
ป๊าด
ด้านล่างเป็นป่าไม้และภูเขา
ลงภูเขา
ไต่ภูเขาลงมาก็จะเป็นถนนและหนทาง นี่แหละเนาะเพิ่นว่าคันบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านดอกแดนไกลพี่น้องเอ๋ย นี่คือถนนของเมืองไทย นี่คือถนนต่างจังหวัดนะฮะตอนนี้บาวบกก็ถือว่าจะมุ่งหน้าไปทางอำเภอเด่นชัยในเขตพื้นที่ของจังหวัดแพร่ สวัสดีทักทายทุกท่านที่อยู่ทางจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะอยู่ทางจังหวัดแพร่และก็อยู่ทั่วโลกนะฮะและก็พี่น้องทางประเทศไทย เข้ามารับชมคลิปของบาวโบมื้อนี้ขอนำเสนอเส้นทางต่างจังหวัดของเมืองไทย จะเดินทางไปเรื่อยๆจะเดินทางไปเรื่อยๆฝากพี่น้องรับชมนะฮะให้กำลังแรงอึกให้กำลังแรงใจบาวโบนำแน่เด้ออีกด้านหน้าบาวโบจะถ่ายทอดนะฮะหรือว่าเก็บภาพบรรยากาศของอ่าเขาพลึงให้พี่น้องเบิ่งเนาะอดใจรอคอยอีกจักหน่อยหนึงก็แล้วกันใต้ภูเขานี่อ้ายนี่ยังซ่อนด้วยหมู่บ้านแล้วก็ซ่อนด้วยถนนหนทางอ้ายเอ๋ย
อื้อฮือเย็นขนาดนั้นเนี่ย
อ่านี่ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีความปลอดภัยมีด่านเจ้าหน้าที่นะอ้าย
เออ
นี่เลย ด่านตรวจความมั่นคงไฮฮา
ไฮฮาว่าซั่น
อาจจะเป็นภาษาเอ่อคนอยู่ในภูเขาเนี่ย
เออ
เบิ่งถนนเบิ่งถนนป๊าดอ่อนซ้อนอีหลีเด้ทุกท่านอ่อนซ้อนถนนเมืองไทยนะนี่ขนาดถนนต่างจังหวัดเด้ยังขนาดนี้นะบ่อยากเว้าไปหลายยายห่างพี่น้องเอ๋ยนะเดี๋ยวจะเกิดอ่าว่าเราเปรียบเทียบอีกแล้วเปรียบเทียบอีกแล้วว่าซั่นฮะโอ้ยภูเขาภูเขานี่อ้ายนี่อันนี้คือเขาพลึงแล้วเด้อ้าย
เขาเอิ้นเขาผึ้งบ่
แม่น
ว้ายจั่งใดจั่งว่าเอิ้นว่าเขาผึ้ง
เอ้น้องก็บ่ฮู้เด้เขาพลึงนี่ก็มีตำนานมาโดนนานแล้วเด้อ้าย
หรือว่า
ฮะ
ผึ้งมาเฮ็ดรังหลายๆบ่จึงเอิ้นเขาผึ้ง
บ่แม่นบ่เกี่ยวกับผึ้งเด้อ้าย
หรือว่าพึ่งพาอาศัยนี่บ่หรือจั่งใด้
โอ จังว่าเด้อพี่น้องเอ๋ยเนี่ยท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อมูลก็บอกบ่าวโบกับบ่าวทองแหน่บ่าวทองสงสัยว่าซั่น
สงสัยจั่งใดจั่งว่าเรียกเขาผึ้ง
นี่ นี่เขาพลึงอาจจะเป็นเส้นทางเก่าแก่นะอ้ายนะสมัยเก่าๆที่เพิ่นใช้เส้นทางนี้
อ๋อ หรือว่า หรือว่าเขาผึ้งนี่อาจจะเพิ่งเฮ็ดเพิ่งทำนี่บ่รู้จั่งจั่งใด
อืมเป็นเส้นทางเก่าแก่เลยอ้ายเอ้ยเป็นเส้นทางหลักแต่เป็นเส้นทางแต่โดนนะ
เส้นทางเก่าแก่เส้นทางลัดจั่งใดจั่งว่าสิเอิ้นเขาผึ้ง
เขาพลึงน่ะอาจจะเป็นภูเขานี่เป็นชื่อเขาผึ้งภูเขาชื่อภูเขาผึ้งอ้าย
อ๋อ
ถนนหนทางก็เลยผ่านภูเขาเส้นนี้เอ้ยอ้ายเอ้ยเมฆหมอกสวยแล้วตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะแปดโมงแล้วพี่น้องเอ้ยแปดโมงสี่นาทีเนี่ยฮะบ่าวเองก็มากับบ่าวทองนี่ก็ถือว่าเหตุการณ์สดๆใหม่ๆเลยเดือนที่ห้าเนี่ยฮะ
คนพาเลาะภูเอ่อ
ฮะ
อ่าตีนภูเขาตัวนี้
นี่แหละภูเขาไหล่เขาเลยนะอ้ายเนี่ย
แล้วก็เจาะกลางภูเขา
โอ้เห็นหมอกบ่อ้าย
อ้าว มันบ่แม่นเจาะภูเขาตัวนี้มันเลียบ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 เออเลียบไหล่เขาเขา
เรียบไหล่เขา อา
ป๊าดโธ่
นี่แหละคือเส้นทางที่พวกเราได้ผ่านเส้นทางที่พวกเราได้เห็นนะฮะเส้นทางที่พวกเราได้สัมผัสความตื่นเต้นนะและก็ความเป็นไปได้ความจริงเหตุการณ์จริงที่พวกเราได้เห็นได้ผ่านมานี่คือประเทศไทยประเทศไทยที่มีถนนโอ้โหเชื่อมต่อกันได้หมดเนี่ยบ่น่าเชื่อได้ว่าเพิ่นจะสร้างทางขึ้นภูเขาได้ขนาดนี้โอ้ไอ้ทองเอ๋ย
บ่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้ว
เป็นไปแล้วเนาะ
อืม
นี่แหละคือความจริงนะ
ป๊าดโถมีฮอดหมอก
อ๋อโธ่แปดโมงแล้วได้อ้าย
แปดโมงแล้วติ
ยังมีหมอกในด้านบนยอดภูเขา
ป๊า ดโถพี่น้องเอ้ย โพด
ออนซ่อนบ่เจ้า
ออนซอน ออนซอน
ขากลับบาโบจะจอดไปแวะเก็บภาพบรรยากาศของวิวงามๆของจุดชมวิวเขาพลึงแห่งนี้นี่ที่อ้าย
บรรยากาศ บู๊ย งาม
งามบ่
เออ
สุดยอดบ่
เขียว เย็นสบายยามเช้า
ขาขึ้นสามเลนขาลงมาสองเลนจุดนี้จะมีจุดชมวิวได้
แม่นบ่
นี่ฝั่งนี้จะไปชมวิวได้กินข้าวได้พักรถได้เด้นี่คือจุดชมวิวเขาพลึง
ป๊าดโถ โอ้โฮ หมอก ปู
อ๋อหมอกหนาตึบเลยอ้าย
๊ยหมอกพี่น้องเอ้ย โดนแล้วบ่ได้เห็นหมอก
โดนแล้วบ่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้อ้ายบ่ได้สัมผัสกับภาพบรรยากาศแบบนี้
เห็นหมอกเลย มันยากเด้ หายากเด้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
อ้าโธ่
ป๊าดโถบรรยากาศ ออนซอน ออนซอน
ออนซ่อนบ่อ้าย
อืม
ออนซ่อนคือกันเด้นี่
เพราะว่าถนนนี่ก็ยังออนซอนแล้ว มาออนซอนบรรยากาศอีก โอ้ย
นี่ตามป้ายบอกทาง
ยากเดะสิได้ยากเดะสิได้พ้อไอ้บรรยากาศจั่งซี้ ป๊าดโถทางซะมาดีแท้กระดับ
ทางขึ้นภูเด้เนี่ยทางขึ้นภูเขาเด้เนี่ย
เออ ดีขนาด
บ่ให้เว้าเลยโอ
โอ๊ย หมอก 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 หมอก้
สัมผัสกับเมฆหมอกพี่น้องเอ๋ย
ป๊าดโถ
เนี่ยถ้าเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยเขาจะเดี๋ยวเห็นหมอกเนี่ย
เออ
นี่จากโทรศัพท์หรือว่าจากกล้องที่เราถ่ายเนี่ยอาจจะบ่ชัดเจนท่านผู้ชมท่านใดที่ผ่านเส้นทางนี้น่าจะรู้เนาะบรรยากาศเย็นเยือกบรรยากาศโอ้โหหนาวตอนนี้อ้ายต้องเอ้ยหนาวเข้าไปใน
ป๊าดโถ
ในเนื้อเลยตอนนี้ในกระดูกเลย
อัน อันอันนี้อยู่
สัมผัสได้
อยู่ อยู่แพร่บ่
ตอนนี้เราอยู่ในเขตของจังหวัดแพร่แล้วหลังจากที่ข้ามมาในเขตขอ้งจังหวัดอุตรดิตถ์เมื่อกี้นี่อ้ายเขาพึ่งนี่ก็อาจจะเป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดอุตรดิตถ์กับจังหวัดแพร่นี่อ้าย
โอ โอ้ บ่น่าแหล้วจั่งมีหมอก เขาว่าแพร่นี่บรรยากาศมันดีเดะเขาว่า
อีกสักสองกิโลเมตรฮอดอำเภอเด่นชัยในเขตพื้นที่ของจังหวัดแพร่อ้าย
โอ้บรรยากาศโอ้ยสุดยอดอีหลี
เบิ่งถนนเบิ่งถนน
ถนนนี่ก็งาม
อลังการเลยพี่น้องเอ๋ยเนี่ยโค้งไปแล้วก็โค้งมาขึ้นไปฝั่งซ้ายแล้วก็ขึ้นลงเขาฝั่งขวา
ขึ้นเขาลงเออ ขึ้นเขาลงเขาพี่น้องเอ้ย
อย่างไรก็แล้วแต่ทุกท่านนะฮะขับรถด้วยความระมัดระวังเด้อบ่าวเองก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะฮะเดินทางมาฮอดแล้วก็ถือว่าบันทึกภาพไว้ฝากต้อนทุกท่านให้เห็นและสัมผัสกับบรรยากาศของการเดินทางอีกหนึ่งมื้อและกะหนึ่งวันหนึ่งเวลา เอ
เปิดโถ
อ ภูเขาทั้งนั้นยังไงฝั่งซ้ายและฝั่งขวานี่
เออ แต่ภูเขา
ปะโถปะโถ
ภูเขาล้วนๆออนต้อนอ้อยต้อย
เนี่ยป้ายบอกทางเด่นชัยยี่สิบกิโลเมตร อ๋ออยู่ไสเนาะเพิ่นก่อสร้างรถไฟว่าซั่น รถไฟความเร็วสูง
อามีติ
มีอ้าย
มาฮอดพี่บ่
มาฮอดพี่เพิ่นเจาะภูเขาขุนตาลเนี่ยอ้าย
ป๊าด
เฮ็ดทางลอดอุโมงค์รถไฟ บ่ธรรมดาเด้ เออ
อ
อีพ่ออีแม่เอ้ยหนทางเนี่ย
ืมทาง อีพ่ออีแม่เอ้ยทางสมัสดีก็ดอก
เออโถๆๆๆ
คดคดงองอเงียวเงียว ขึ้นเขาลงเขา บรรยากาศก็ลมแบบ วอยๆ เย็นสบาย สองเลนสองฝั่งฝั่ง
อ๋อถนนดีดีเด้ออ้ายบ่ให้เว้าเด้
โอ้โห อีพ่ออีแม่เอ้ยผู้ใดบ่เห็นนี่เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งทางคลิปนี่ก็ เหมือนที่เราเห็นกับตานี่แหละพี่น้อง
เด่นชัยบ่าวทองเอ๋ยนะถึงแล้วจังหวัดแพร่อ้าย ตอนนี้บ่าวบกกับบ่าวทองเฮาก็มาฮอดแล้วจังหวัดแพร่พี่น้องเอ๋ย
อันนี้คือจังหวัดแพร่บ่
แม่นแล้วอ้ายอันนี้คือจังหวัดแพร่
ป๊าโตพี่น้องเอ้ย
ฮอดแล้วเด้อจังหวัดแพร่พี่น้องเอ๋ย
ตัวเป็นครั้งแรกได้พี่น้องเอ้ยที่บ่าวทองได้มาจังหวัดแพร่พี่น้อง
เป็นครั้งแรกของอ้ายติ
แม่นเป็นครั้งแรกครั้งทำอิฐ พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
โอ้โห นี่เนี่ยบ่จังหวัดแพร่จังหวัดแพร่ได้ยินแต่ชื่อ ได้ยินแต่เขาว่า วันนี้ก็แต่มาเห็นกับตาพี่น้องเอ้ย มันก็สุดยอดอีหลีเด้ทุกคนบรรยากาศ บรรยากาศก็ดี กับแบบธรรมชาติ ภูผาป่าไม้มันเขียวงาม มันอยู่กับ
เขียวงาม
อยู่กับอ่ากับธรรมชาติ โอ้โห
นี่แหละคือจังหวัดแพร่บ่าวหมูกับบ่าวทองกับมอนมาถึงแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ยนะฮะบนถนนบนถนนหมายเลขสิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยวซ้ายไปทาง
พี่น้องเอ้ย
จังหวัดลำปางเด้อพี่น้องเอ๋ยนะเลี้ยวขวาไปทางจังหวัดแพร่ไปจังหวัดน่านไปพะเยาได้ไปเชียงรายได้เนาะพี่น้องเนาะบนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้านะพี่น้องนะบ่าวหมูกับบ่าวทองก็ถือว่าได้มาฮอดมาถึงแล้วแยกนี้โอ้โห
โอ้ โอ
ฝากท่านผู้ชมกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ
้ อัน
รับชม
อันนี้มันเป็นทางแยกบ่จาน
อันนี้ไม่ทางแยกได้
แยกไปไสแหน่
ทางด้านซ้ายก็จะไปลำปางเนี่ย
อ๋อ
จังหวัดลำปางบนถนนหมายเลขสิบเอ็ดเด้ฝั่งขวามือก็จะเข้าไปอำเภอเด่นชัยไปสูงเม่นไปจังหวัดแพร่ ล่องกวางไปจังหวัดน่านนะแล้วก็เลี้ยวขึ้นไปบ่ได้อ้ายเอ๋ยนะเขาขุนตาลผ่านเขาขุนตาลไปพะเยาอำเภอง่าวนะแล้วก็ไป
อ๋อ
อ่าพานทองแล้วก็ไปเชียงรายเนี่ยอ้ายเอ๋ย
อ๋อมันแยกอยู่นี่นี่เนาะ
นี่แหละคือเส้นทางนี่คือถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยไอ้หนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยหนึ่งศูนย์หนึ่งเข้าถูกข้อไว้พี่น้องเอ๋ยนะ
โอ้นี่ จังหวัดแพร่พี่น้องเอ้ยมาฮอดมาถึงแล้ว
ก็ถือว่าเป็นคลิปนี้บ่าวเองกับฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันเนาะเก็บภาพบรรยากาศอ่าทางขึ้นภูเขาให้พี่น้องในเบิงเนี่ยเขาขุนตาลอ๋อเขาพลึงเนาะพี่น้องเนาะก็ ฝากไว้เป็นกำลังและแรงใจเนาะพี่น้องเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนและก็สนับสนุนเฮาสองคนโดยการมากดข้ามโฆษณากันแล้วกันบ่าวกับบ่าวท่องลาไปแล้วพี่น้องเอ๋ยสำบายดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จังหวัดแพร่เด่นไส้เดียวเด่นชัยเดียวเดียวไปทางซ้ายอ้าย
อ๋อ นี่พี่น้องเอ้ยได้มาเห็นกับตาแล้ว